อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Vampire ฮะก็เป็น <laughs> mod พวก Vampire นะในซีรีส์นี้ก็จะมาเล่นใน mod Vampire แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากก็คือ mod pack แฟนตาซีของผมนะฮะ มัน <laughs> map มันพังนะแบบเซิร์ฟมันพังไปแล้วฮะก็นะก็มาเริ่มโปรเจกต์ใหม่เลยแล้วกันนะในโลกของแวมไพร์นะฮะ ไอ้นี่คือผมจะไม่ทำเป็น mod pack นะ ผมจะทำแบบผมจะแจกในไอเนี่ย แจกไอ้เว็บที่ผมโหลดมาก็คือเว็บของ Curse Fox นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้ คำอธิบายของคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะ ก็โอเค เก็บนี่มาฮะ เป็นของเริ่มต้น แล้วก็ทุบอันนี้มา เอาทอสมาด้วยฮะต้องการ ประมาณนี้ <laughs> สุดเซ็งนะฮะ เซิร์ฟไอ้ซีรีส์ที่แล้วพังฮะ map มันพัง ผมไปบวกกับบอสอะบอสใน The End นะก็คือไอ้บอสใน End City นะฮะ มันเป็นไอ้ยักษ์ troll อะก็คือมันทำลายบล็อกแล้วมันก็เกม crash เลยฮะ แล้วก็ map พังไปเลย ซึ่ง <laughs> โคตรเซ็ง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ โอเค นั้นก็มา เล่นในนี้แล้วกัน ตีไป ขอเนื้อก่อนแล้วกัน ต้องฟาร์มเนื้อฮะ โอเค เก็บมาฮะ แล้วก็ ตรงนี้คือเป็นหมู่บ้านของวิลเลเจอร์นะฮะ แล้วเสียงซอมบี้อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นบ้านนี่นี่หว่า สวัสดีนาย นายแลกเป็นอะไรอุ้ย เป็นขวานเหล็ก แล้วก็อันนี้โอเคฮะ ใช้ถ่านหินในการมาแลกเป็น emerald นะฮะ แล้วก็ เฮ้ย มันมีนี่นี่หว่า มีเป็นเตา โอเค เก็บมาเลย <laughs> ขี้เกียจ craft นะฮะ แล้วก็ในกล่องนี้มีของ นี่ไงเฮ้ยมีเป็นทองกับเฮ้ยชุดเกราะเหล็ก แล้วก็มีเป็น pickaxe เหล็กนะฮะ เอาทั้งกล่องเลย <laughs> โอเค ทุบมาเรียบร้อยฮะ เก็บมาให้หมดเลยนะฮะ ได้นี่มาฮะทองแล้วก็ pickaxe เหล็ก จัดว่าดี จัดว่าเด็ดเลยฮะ งานนี้ โอเค ไปเดี๋ยวไป loot ของบ้านหลังอื่นแล้วกันนะ มาปล้นหรือเปล่านะฮะ เหมือนโจรเลยผมเนี่ย เอ้ยเตียง ขอแล้วกันนะนาย พวกชาวบ้านเราต้องการเตียงแบบสุดๆหยุดไม่อยู่ฮะ แล้วก็บ้านหลังนี้ล่ะ มีอะไรไม่เอ่ย มีเป็นอันนี้ฮะ ไม่มีนี่หว่า สวัสดีฮะ คนนี้นายทำอะไรเนี่ยเอ้ยนี่คือเตา smoking เหรอ ไอคนนี้ทำเป็นอาหารปะนี่ไงทำอาหารจริงด้วยฮะ ใช้พวกเนื้อ สดๆมาแลก แล้วก็หลังนี้นะมีเป็นอะไรฮะ ขอดูหน่อยสิ คนนี้ก็ เอ้ย คนนี้แลกเป็นสมุดนี่หว่า นี่ไง แต่ว่าผมไม่เอาอันนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ก็คือต้องทุบอันนี้ แล้วก็ reset ใหม่ โอเค เก็บมา เฮ้ยไอคนนี้วิ่งหนีไปเลยฮะ ออกจากบ้านไปเลยเดี๋ยวก่อนนะ ต้องรีบวางก่อนเดี๋ยวมันจะหนีไป โอเค วางไปฮะ มาไม่เอ่ย เอาหายไปแล้วฮะ โอ้โหมันวิ่งไปนู่นเลย แล้วมีผึ้งบินวนตรงนี้ฮะ ยังก่อนละกัน นั้นก็มาทำการ นี่ไว้ก่อนฮะ mark ไว้ก่อน ตรง waystone แล้วนี่คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้ฮะ you have b บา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  อ่านไม่ออก แล้วก็บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้มีอะไร มีเป็นกล่อง อุ้ย emerald แล้วก็โหของกินเต็มเลย เอามาทั้งกล่องแล้วแหละ ต้องการนะฮะขี้เกียจ craft กล่องด้วย ไปฮะ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า <laughs> ผมว่ามาปล้นแล้วมาปล้นแบบ NPC นะ อันนี้ไม่มีอะไรมีแต่เตียงเรามีแล้วเตียงแล้วนี่คืออะไรดำๆ <laughs> มันคืออะไรแท่งดำๆนะฮะ เฮ้ยมีกล่องอันนี้คืออะไร มีแค่ชุดเกราะหนังนะแล้วก็มีเป็นอันนี้ขนมปังเก็บมาก่อนแล้วก็ saddle นี่เก็บมาฮะ แต่ว่าผมว่ามาใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะไอ้พวกชุดเกราะเนี้ยเกราะหนังอะ มา ใส่ไปนะฮะ รู้สึกแบบอุ่นใจได้เปล่าเนี่ยมีชุดเกราะใส่ แล้วไอ้ตรงด้านหน้านี่คืออะไรแต่ก่อนนะแต่ขอ loot ของตรงนี้ก่อนเอ้ยไม่มีอะไรเลย นี่คืออะไร เหมือนจะเป็นต้นไม้แล้วก็เลวีนตรงนี้ แล้วก็มีเป็นพวกแกะต้องการเนื้อแกะนะฮะนั่นก็ทำการฆ่าแกะแป๊บนึงเอาเนื้อมาไว้กิน ต้องการแบบทรัพยากรนะฮะในช่วงต้นเกม โอเคตีไปเลยติดคริตายฮะแล้วก็อันนี้ เฮ้ยเหมือนจะเป็น biome ของ mod Vampire ปะอันนี้ น้ำเป็นเลือดเลยอะ เฮ้ยนั่นไงแวมไพร์เจอแล้วนี่หนึ่งตัว เลือด30โอ้โหผมว่า อันตรายถ้าเกิดมันตีผมอะผมจะ <laughs> ติดเชื้อนะแบบกลายเป็นแวมไพร์ต้องระวัง พี่ขอเนื้อก่อน เก็บมาโอ้โหไม่ drop เนื้อ drop แต่หนังแต่ขนแกะเนี่ย เฮ้ยแล้วก็มีเป็น biome Badlands นะผมแบบเกิดตรง Badlands แล้วก็เกิดตรงไอ้ biome <laughs> แวมไพร์นี่อีกหรือเปล่ามันคือ biome แวมไพร์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมเหมือนจะเห็นในวิกินะฮะใน mod wiki ของ mod นี้อยู่ ว่ามันจะมี biome แวมไพร์ด้วยในเวอร์ชัน 1.16.5 นั่นไงมาแล้วแวมไพร์ตรงนู้น เราขอเหยียบหน่อยสิเป็นอะไรไหมเนี่ย ได้เป็น Advancement นะฮะ บัตรอะไรสักอย่างหนึ่ง home เนี่ย มันเป็นบ้านของแวมไพร์อ่ะตรงนี้เป็นป่าแวมไพร์ <laughs> ไปก่อนนะผมว่าเดี๋ยวตายอ่ะ เรากลับกันดีกว่าเดี๋ยวตายคลิปแรกอีกฮะ ผมจะไม่ตายในคลิปแรกเด็ดขาดในโปรเจกต์นี้ฮะในซีรีส์นี้ ก็ใน mod นี้คือผมใส่ mod ไปประมาณสัก8 mod นะก็แบบใส่ไม่เยอะเพราะว่าเนื่องจากคือผมกลัวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอีกนะฮะ ก็เลยแบบใส่แค่แบบหน่อยเดียวฮะ โอเคตรงนี้มีเป็นชาวบ้านกำลังปลูกผักนะฮะทำผักกันอยู่ ผมว่าผมจะทำการสำรวจ ก่อนละกัน นะฮะในช่วงนี้ <laughs> ในช่วงแรกก็ต้องสำรวจว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้างนะฮะในเขตนี้นะในโลกนี้ <laughs> ประมาณนั้น โอเคตัดไม้มาก่อนเลยผมก็ไม่ได้ลง mod ตัดไม้นะเพราะว่า ก็ตาม <laughs> ที่ว่าฮะผมกลัวมันจะแหลก ก็ขอตีเอาเนื้อหมูก่อนแล้วกันนะต้องตีต้องแบบต้องโดดตีอ่ะมันโดดยากมาก <laughs> เล่นในแบบมือถือเนี่ยสัมผัสหน้าจอเนี่ยมันยากฮะ โอเคโดดตีไปเลยเฮ้ยไม่ตายว่ะเข้า5 damage อะไรวะเนี่ยเข้าน้อยมาก damage เรียบร้อยตายฮะ แล้วก็โหลมที่บ้านนี้พัดแรงมากเลยผมกลัวเสียงลมเข้าไมค์ผมว่าเข้าไมค์แล้วเสียงลมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ช่างมันแล้วกัน อากาศเย็นดีฮะ โหมันกินพื้นที่แบบ เยอะมากอ่ะไอ้ biome อันเนี้ย กินโคตรเยอะเลยฮะ เดี๋ยวแบบค่อยมีของแบบฟูๆก่อนค่อยไปสำรวจว่ามีอะไรกันบ้างในเค biome แวมไพร์อ่ะ แต่ว่ามันจะมี hunter แบบเป็น vampire hunter นะเป็นนักล่าแวมไพร์ด้วยนะ มันจะเกิดอยู่แถวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องหาแต่ว่ามันมีการเป็นพวก vampire hunter นะฮะใน mod นี้แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงถึงจะเป็นพวกแบบนักล่าแวมไพร์ได้นะฮะ โอเคนี่มีแต่เตียงเหรอในบ้านหลังนี้เป็นบ้านบนภูเขาหรือเปล่า โอเคเราขอทำการแปรรูปเป็นไม้อันนี้ก่อนละกันนะฮะแล้วก็เรามีเตาที่ไปโดมา <laughs> แล้วก็เตียงที่ไปโดมา โอเคนี่เก็บไปฮะเรามีขนมปังอยู่เอามาเตรียมแล้วก็กินนะฮะกินให้มันเต็มก่อนไอ้หลอดอันนี้ฮะ hunger bar นะฮะโอเคเรียบร้อยเต็มละ ผมต้องการอันนี้ถ่านหินนี่ไงผมเจอแล้วฮะเป็น vampire hunter เป็นนักล่าแวมไพร์นี่ไงหวัดดีพวกนายถืออะไรวะเนี่ย <laughs> ถือเป็นอาวุธนะฮะอุ้ยโคตรเท่เลยชุดนายเนี่ยแล้วก็นี่คืออะไรเป็นเต็นท์ <laughs> มีเป็นแบบเป็นแคมป์นะฮะแคมป์แบบย่อมๆโคตรเท่เหรอพวกนายอ่ะ เราอยากเป็นบ้างอ่ะนะฮะ <laughs> ตีบ้างเลยตีหมูก่อนเอาเนื้อก่อนต้องฟาร์มเนื้อก่อนฮะ ในช่วงนี้ ไปเดี๋ยวไปหาถ่านหินต้องการถ่านหินเพราะว่าเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงย่างของแล้วก็หลอมพวกเหล็กนะฮะต้องหาเหล็กด้วยในคลิปนี้ มีไหมมันต้องมีดิในแถว biome มันเนี้ย biome ภูเขาอะนี่ไงเจอแล้วฮะถ่านหินโอเครีบขุดเลย โอเคขุดไวมาก pickaxe เหล็กนะฮะได้ช่วงต้นเกมแล้วโคตรดีเลย ขุดต่อไปฮะ โอเคตรงนู้นก็มีอีกนะ vampire hunter นี่ไงสวัสดีพวกนายเดี๋ยวเราจะไปหาเฮ้ยนี่มัน skin อีก skin หนึ่งเนี่ยว่ะ จัดว่าเท่มากๆฮะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันเป็นแค่ดินธรรมดา แล้วก็ถ่านหินตรงนี้โอเคขุดมาเลยฮะต้องการเยอะๆถ่านหิน เอาไว้ทำเป็น torch อะทำเป็นไฟนะฮะ โอเคประมาณนี้เก็บมาแล้วก็ไปเดี๋ยว ทิ้งอันนี้ก่อน <laughs> ทิ้งขวานไปแล้วขวานไม้นะครับเราไม่เอาแล้วมันตัดไม้ช้าไงต้องทำเป็นขวานหินนะฮะ เดี๋ยวขอทำการวางโต๊ะ craft ก่อนแล้วก็ craft เป็นขวานหินก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกันนะโอเคมาโอ้บล็อกนี่แบบพอดีเลยนะเรียบร้อยให้ได้แล้วก็เอาโต๊ะ craft มาเราขี้เกียจ craft ไปเดี๋ยวไปหาเจ้า พวก vampire hunter ก่อนแล้วกันนะแล้วนี่ปลาหมึกเกยตื้นเรียบร้อยปลาหมึกตายไปแล้ว มีปลาแซลมอนเต็มเลยว่ะในน้ำแต่เราก็ขี้เกียจตีนะฮะมันเสียเวลา โอเคแล้วก็หวัดดีฮะเรา vampire hunter ทุกคนทำไมมีแค่หนึ่งคนอ้าว <laughs> จู่ๆก็ spawn เกิดออกมาจากไหนเนี่ย โหดูหน้าดูหน้า <laughs> หน้าเหมือนสตีฟเลยว่ะ แล้วก็คนนี้แบบโคตรเท่อะมีหมวกนะฮะแล้วก็มีของปะ ไม่มีของนะพวกนี้แบบมันไม่มีกล่องเลยว่ะสุดเซ็งเลย โอเคมีเป็นวัวตรงนี้ฮะต้องการเนื้อวัวตีไปเลยโดดตีติดคริตายฮะ เก็บมา อีกตัวหนึ่งอย่าเพิ่งหนีสิเรียบร้อย แล้วก็เหมือนจะมีเป็นอีกแคมป์หนึ่งฮะตรงนี้ พวกเหล่า vampire hunter นะฮะ เหล่าสมาคมนักล่าแวมไพร์ <laughs> หรือเปล่าตรงนี้ เฮ้ยทำไมมีชื่อขึ้นอ่ะไอคนเนี้ยแล้วก็ไอคนนี้มันมีธงอยู่บนหัว เป็นหัวหน้าเผ่าหรือเปล่าเป็นหัวหน้าสมาคมหรือเปล่าฮะแล้วก็คนนี้มีชื่อด้วยฮะอะไรเนี่ย เมอร์ลเวอร์เกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะอ่านชื่อยากมาก แล้วคนนี้ก็คนเดิมนะฮะแบบ <laughs> ตรงนี้มันคือมี3คนเลยนะ โอเคไปฮะเดี๋ยวไปหาพวกถ้ำก่อนละกัน โอเค creeper มาเฮ้ยไม่โดนเกือบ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 ตีไปเลย9 damage จามใส่หน้าไปเลยฮะตายเรียบร้อยโอเคเฮ้ยเสียงอะไรเสียงลามะตกใจไปเลย <laughs> แม่งเสียงแบบนะลามะเนี่ยผมตกใจมากเลยฮะเสียงมันแบบเหมือนพวกคนเลย โอเคมาเดี๋ยวทำการขุดอันนี้ก่อนนะต้องการเป็นถ่านหินอีกนะฮะตรงนี้โอเคขุดก่อนเลยแล้วกันนะ ถ่านหินมีเยอะมากตอนนี้ โอเคขุดไปขุดไป โอเคไปต่อฮะแล้วก็ มีทางแยกก็เสียง skeleton ด้วยอยู่ไหนเนี่ย skeleton แม่งยิงแรงฮะ ตรงนี้ไม่เนี่ย skeleton อะปักไฟก่อน เฮ้ยเหล็กเหล็กเอ้ยอะไรเนี่ย Enderman ตกใจหมดเลย แต่ก่อนนะเพื่อน skeleton อย่าเพิ่งมานะขอขุดเหล็กก่อน เหมือนเสียงมันจะเข้าใกล้ แต่ผมกลัว creeper ที่สุดเลยฮะมันเสียวหลังมาก เสียว creeper มันจะแบบ spawn มาแล้วก็ตูมนะฮะตาย ผมเคยมีประสบการณ์อยู่แบบขุดขุดแบบเนี้ยแล้วก็โดน creeper ระเบิดหลัง มาเดี๋ยวต้องเคลียร์ skeleton อ่ะมันเสียงน่ารำคาญมาก อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ ด้านหน้าเหรอ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้เอ้ย Enderman นี่หว่า อ๋อด้านหลัง นี่แกตีเลย skeleton มาเข้ามาเข้ามา ฟันเข้าไปไม่โดน <laughs> ฟันไม่โดนด้วยอะไรวะเนี่ย มันยิงโคตรแรงนะ skeleton ยิงมันแรงแบบมากๆอ่ะเฮ้ย Enderman อย่า <laughs> เราจะไม่ตาย Enderman นะตอนแรกนะฮะ โอเคต้องระวังด้วยตรงนี้ปักไฟไว้ก่อนเดี๋ยว creeper เกิดโอเคมาขุดเหล็กต่อฮะเหล็กมีเยอะมากตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะโอเคขุดไปขุดไปฮะ ก็เยอะอยู่ ผมว่าพอการแบบทำชุดเกราะครบเซตนะชุดเกราะเหล็กอะ ผมอยากทำมากชุดเกราะเหล็ก โอเคเรียบร้อยฮะเริ่มจะ frame rate ตกแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันโหลดพวกแบบ planter เนี่ยพวกเป็นแบบ structure นะมันจะเกิดขึ้นมา โอเคเอ้ย skeleton อีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ถอยก่อน ตามมาหรือเปล่า เอ้ย Enderman อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งแบบมาแบบตัดหน้าโดนดาบ นะฮะ โอเคเรียบร้อยตาย แล้วก็ผมว่าขึ้นดีกว่าผมแบบเริ่มจะกลัวแล้วฮะ โอเคต้องรีบขุดก่อนเดี๋ยว <laughs> creeper เกิด แม่งโคตรกลัวหลอน creeper มากอะช่วงต้นเกมเนี่ย ก็เสียงไอเสียง skeleton แล้วก็เสียง Enderman นี่ก็นะหลอนหูฮะตอนนี้ เก็บมาเหล็กต้องการ เฮ้ยใกล้มืดแล้วฮะในเกม ผมว่าตั้งแคมป์ชั่วคราวแถวนี้ดีกว่าแล้วก็มีเป็น vampire hunter ด้วยด้านหน้าหนึ่งคนนะฮะ มันน่าจะมีพวกแคมป์ป่ะพวกเต็นท์อยู่โอเคต้องปักไฟเดี๋ยว monster เกิดตรงนี้ ในนี้นะเอาโอเคปักให้หมดตรงนี้ฮะปักไปเลยอ่ะ ผมว่าจะลองแบบไม่นอนฮะ จะลองว่ามันจะมีตัวแปลกๆเกิดป่ะพวกแวมไพร์จะเกิดหรือเปล่าตอนกลางคืนเนี่ยผมว่าต้องเกิดอะนะฮะพวกแวมไพร์ อยากฆ่าแวมไพร์มาก <laughs> โอเคเดี๋ยวไป craft ของก่อนละกันนะฮะ โอเครอเหล็กหลอมเสร็จก่อนได้มาแล้วฮะเป็น achievement เป็น advancement นะฮะประมาณนี้ แล้วก็อันดับต่อไปต้องรอให้แบบได้ของครบๆอ่ะเหล็กครบๆอ่ะจะครับเป็นชุดเกราะนะฮะชุดเกราะเหล็กเราขาด ส่วนตัวปะ เรามีกางเกงแล้วฮะ ครับเป็นแมกกาติกแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะผมกลัว <laughs> กลัวแม่งมันเข้ามา เราจะครับเป็น pickaxe ก่อนเพราะว่า pickaxe นี่ใกล้จะเจ๊งเต็มทีแล้ว อย่านะอย่านะอย่าเพิ่งมานะต้องฟังเสียงอ่ะเกมเนี้ย แล้วก็ รอมันเผาอีก26บล็อกนะฮะบล็อกเหล็ก แล้วก็ต้องโยนของแบบ ไร้สาระทิ้งก่อน เอาไปในทิ้งแล้วกันนะไม่เอาฮะแล้วก็ gunpowder นี่ไม่เอาฮะ ทิ้งไปเลย มันแบบไร้ประโยชน์มาก ตอนนี้นะ โอเคแล้วก็ด้านบนนี้ไม่มีตัวอะไรเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีตัวแปลกๆมีแต่ skeleton เกิดฮะ2ตัวเลย แม่งยิงเฉี่ยวหน้าไปเลย มันต้องมาฮะมันต้องมาอยู่แล้ว skeleton เดี๋ยวรอมันมาก่อนเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันมาจริงด้วย เดี๋ยวก่อนนะหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยจ้าเอ๋ตัวเองตีไปเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ย มันตียากมาก โอเคครับเป็นโล่ดีกว่าผมว่า น่าจะ work กว่านะฮะโล่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันกดยากกันเลยตื่นเต้นโอเครีบใส่มา เรามีโล่แล้วเอ้ย Enderman แม่งมาแกทำไมมันชอบเดินตามมัน Enderman นะกลัวไปมองหน้าแล้วก็แบบมีเรื่องเลยฮะ มันตีแรงมากไอ้พวก Enderman โอเคโยนนี่ทิ้งไปแล้วก็ รออีก มาเช้าแล้วฮะตอนนี้ <laughs> มันก็ไม่มีพวกแวมไพร์เกิดเลยมีแต่พวกซอมบี้เกิดทั้งนั้นเลยแล้วก็ skeleton นะฮะผมก็มีชุดเกราะครบเซตแล้วฮะตอนนี้ เราพร้อมแบบพร้อมเปรี้ยวแล้วตอนนี้แบบเรามีชุดเกราะไปแล้วอะ โอเคฮะเคลียร์ของแล้วก็ไปหา monster ตีกันดีกว่าแล้วก็หาพวกเนื้อด้วยต้องการเนื้อมีเนื้อแกะตรงนี้มีแกะตรงนี้หนึ่งตัว ต้องการเนื้อแกะแล้วก็อุ้ยแกะเยอะว่ะแล้วก็ตรงนี้คือเก็บลงภูเขาหมดเลยแถวนี้ โอเคตีไปเลย ต้องการเนื้อเอามาเอาเนื้อมาโอเคได้แล้วฮะเก็บมาเก็บมาแล้วก็ ตัวด้านบนอีกตรงนี้ไงตัวสีน้ำตาลหรือว่าสีเทาวะตัวสีเทา <laughs> โอเคเรียบร้อยฮะ ผมว่ากลับไปที่ตรงที่มีแบบไอ้พวก vampire hunter ดีกว่า อาจจะมีพวก monster เกิดพวกแวมไพร์เกิดหรือเปล่า ตัวลามะฮะแล้วก็โอ้โหซอมบี้ที่เกิดกันเยอะแล้วก็ creeper ด้วยแล้วก็ตรงนี้คือซอมบี้โอเค มาที่ซอมบี้มาสิมาสิมาสิตีเลย ตายฮะเฮ้ย ระเบิดหลัง เรามีชุดเกราะอยู่ โอเคเฮ้ยแมงมุมตรงนี้2ตัว ขอถอยก่อนซอมบี้มันมากับ creeper ฮะ แล้วก็ skeleton เอาตาย <laughs> โดนแบบ พระอาทิตย์เผานะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีตัวอะไรไหมทำไม vampire hunter หายไปแล้วฮะ <laughs> มีการ respawn ด้วยเหรอ ผมว่าเอาเป็นใยแมงมุมแล้วกันต้องการใยนะฮะ โอเคตีไปเลย เอาไว้แบบทำเป็นธนูนะฮะ เก็บมาเก็บใยมาแล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ ตีไปตีไป โอเคตายฮะไม่ drop ด้วย แล้วก็ตัวนี้อ่ะตัวนี้ drop ปะ มันตีแรงอยู่นะเรียบร้อยฮะเก็บมา drop ฮะมา เดี๋ยวว่ากลับบ้านดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือผมได้ของมาเต็มแล้ว <laughs> ของโคตรเยอะ โอเคต้องเดินข้ามภูเขาเฮ้ยแล้วอะไรมันขึ้นเนี่ยตรงนี้ มันบอกอะไร villager อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ผมติดค่าอะไรบ้างผมก็ไม่ติดนี่หว่า เมื่อกี้มันขึ้นอะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ต้องไปดูในหมู่บ้านแล้วกันมันขึ้นว่า villager อ่ะมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับ villager หรือเปล่า เฮ้ยอย่านะอย่านะ แวมไพร์บุกเหรอ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง กินก่อน โอ้โหมันขึ้นช้ามากไอ้ hunger bar เนี่ยฮะ แล้วพูดติดขัดกันทำไมเนี่ยผม <laughs> ตื่นเต้นนะใน mod นี้คือผมไม่เคยเล่นไง mod เนี้ย เฮ้ยนั่นมันใครน่ะ อ๋อ vampire hunter หวัดดีนาย นายเกิดได้ยังไงเนี่ยตรงนี้ ตรงก็หมูโอเคฮะหวัดดีเฮ้ยมันสตีฟด้วยป่ะ <laughs> สตีฟ โอเคเฮ้ยด้านล่างอีก2คนวะน่ะ โอเคเดี๋ยวโดดลงไปหาก่อน โอเคลงไปเลย เจ็บอยู่ฮะมา เฮ้ยหวัดดีเวลา vampire hunter แล้วก็คนนี้โอ้โหโพกหน้าแบบจัดเต็มเลยนะคนนี้ฮะ โอเคแบบเหมือนแบบจะมาตรวจตาหมู่บ้านปะตรงนี้ฮะตรวจตาหาแวมไพร์หรือเปล่า แล้วก็ผมว่าจะสร้างบ้านแบบนอกรอบมาสร้างบ้านแถวนี้แหละ แล้วก็เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย มันคือว่า hunter แล้วก็คนนี้ใคร <laughs> ชุดสีขาวแล้วก็แบบสีม่วงครับแบบตัดกับสีม่วงเลยชุดนี้ โหยแลกของอ๋อ vampire forest เป็นแผนที่ vampire forest แต่ผมเกิดมาเจอตรงนี้ไง อันนี้คืออะไร Boot of Sweetness หรือเปล่านะฮะเอ้ยมันเป็นของไอ้ hunter ดีกว่า only มันคือว่า hunter only เหมือนว่าเราต้องเป็นพวกแบบ นักล่าแวมไพร์ก่อนถึงจะใส่ได้อะ แต่ต้องไปหาข้อมูลในวิกิฮะใน mod นี้แล้วก็เหมือนจะมีค้างคาวเมื่อกี้นี้ เ<laughs> ห็นบินแวบๆหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยผมจะสร้างบ้านแถวนี้แหละนะฮะเดี๋ยวเอาไว้สร้างบ้านนอกรอบแล้วกัน โอเคผมว่าปิดคลิปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือโอ้โหของนี่แบบอย่างเยอะอะโอเคฮะ โอเคก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้าด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย